แบบฝึกอ่านภาษาไทย คำผสมสระอิ ก่อนเริ่มเรียน คุณครูมีเพลงเกี่ยวกับสระอิมาให้เด็กๆได้ฟังกันค่ะ ไปฟังกันเลยนะคะ
ดูสิสระอิ นั้นมีเสียงสั้น วางไว้ข้างบนตัวอักษรนะจ๊ะ ดูสิ ปิติ นิธิ มิสิ อินั้นจำกันให้ดีนะเธอ ดูสิสระอิ แม้มีตัวสะกด ไม่ลดคงลอยบนอักษรนะจ๊ะ ชิงช้ามาวิ่งโพพินบินว่อน แน่นอนคำอิมีเสียงสั้นจริงๆ
สระอิ เป็นสระเสียงสั้นนะคะ เวลาเขียนจะไว้บนศีรษะของตัวอักษรค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ กิ ปิ ติ ค่ะ เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านคำที่ผสมสระอิกันค่ะ ไปฝึกกันเลยนะคะ กิ อ่านว่า กอ อิ กิ ขิ อ่านว่า ขอ อิ ขิ คิ อ่านว่า คอ อิ คิ งิ อ่านว่า งอ อิ งิ ชิ อ่านว่า ชอ อิ ชิ ซิ อ่านว่า ซอ อิ ซิ นิ อ่านว่า นอ อิ นิ ดิ อ่านว่า ดออิ ดิ ติ อ่านว่า ตออิ ติ ทิ อ่านว่า ทออิ ทิ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราลองไปฝึกอ่านคำสระอิที่มีตัวสะกดตามหลังกันนะคะ ไปฝึกกันเลยค่ะ กิน อ่านว่า กออินอ กิน หิน อ่านว่า หออินอหิน ขิง อ่านว่า ขออิงอขิง บิน อ่านว่า บออินอบิน ริน อ่านว่า รออินอริน หลังจากที่เราได้ฝึกอ่านคำที่ผสมสระอิกันไปแล้ว คุณครูอยากให้เด็กๆหมั่นฝึกทบทวนการอ่านผสมสระทุกสระที่เรียนไปนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย